ครูมีข่าวดีจะบอกนะคะจากวันนี้ค่ะจนถึงสิ้นเดือน วันอะไรก็แล้วแต่ใน5วันที่ไม่ใช่วันอังคารกับวันเสาร์นะคะที่ไม่ใช่วันอังคารกับวันเสาร์5วันนี้นะคะเขาบอกว่าองค์พญานาคของคุณจะมีพลัง5วันนี้ ก็คือจันทร์พุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์นะคะ5วันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนองค์พญานาคที่ปกปักรักษาคุณแม้คุณไม่เชื่อก็ตามฟังดีๆแม้ตัวคุณเองไม่เคยมีความเชื่อเรื่องพญานาคก็ตามแต่องค์พญานาคประจำวัน คุณไม่เชื่อเขาก็ไม่ได้คุ้มครองคุณไงเพราะว่าเขาเป็นประจำวันพญานาคเขามีประจำวันของเขาอยู่แล้วเขาก็จะ แสดงอิทธิฤทธิ์นะคะเขาบอกว่าจะคุ้มครองจะแสดงอิทธิฤทธิ์ใน5วันที่ครูกล่าวมาเมื่อกี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือน ให้ถ้าคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆถ้าคิดที่จะไลฟ์ถ้าคิดที่จะทำอะไรความดีสร้างบุญอะไรสร้างเลยค่ะเพราะตอนนี้พญานาคของคุณกำลังมีพลังอำนาจเยอะมากบอกเลยนะคะไม่ได้พูดเองนะคะมาจากครูบาอาจารย์นะบอกได้คำเดียวบอกได้แค่นี้มีหลักฐานด้วยค่ะแต่ขอไม่ส่งนะคะบอสก็รู้นะคะบอสพี่อูก็รู้นะคะเพราะเราเห็นเหมือนกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ ทำยังไงล่ะองค์พญานาคที่จะปกปักรักษาคุ้มครองเราจะมีพลังมากขึ้นเพราะตอนนี้ค่ะท่านกำลังจะมีพลังนะคะหลายคนที่ฝันถึงพญานาคช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่111จะปรากฏต่อหน้าคุณไม่ต้องแปลกใจเพราะครูกำลังพูดถึงอะไรล่ะ113คุณดูเอาเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดที่คุณจะส่งบุญได้มากที่สุดให้กับองค์พญานาคประจำวันของคุณนะคะนี่เป็นโอกาสที่ดีส่วนคนวันอังคารกับคนวันเสาร์นะคะคุณมีท่านปกปักรักษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านมีพลังเหนือพญานาคทั้งปวงอยู่แล้วในเรื่องของพลังนะคะส่วน5วันที่ครูบอกนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะปล่อยพลังเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคุณฝันถึงพญานาคคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมช่วงนี้คุณฝันเห็นงูคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงฝันเห็นแบบสัตว์ใหญ่เสือหรืออะไรเหล่านี้ค่ะเพราะพญานาคประจำวันนะคะท่านกำลังเหมือน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านสะสมพลังแล้วท่านจะมีพลังเยอะมากแล้วถ้าคุณอยากให้ท่านคุ้มครองคุณคิดจะทำอะไรบุกเบิกหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้จะดีมากแต่ต้องส่งบุญให้ท่านให้เยอะช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ ใกล้จะออกพรรษาไหมเกี่ยวกันไหมไม่รู้นะคะแต่น่าจะใช่นะคะช่วงนี้ท่านนะคะมีพลังเยอะมากให้คุณรีบส่งพลังให้ท่าน นะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะครูเชื่อแบบนี้แล้วครูก็ทำแบบนี้แล้วครูก็ได้ผลตามความเชื่อของครู